กราบสวัสดีเอฟซีพี่น้องป้องปาย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเฮา 94 บ้านเฮาพาโชค กับมื้อนี้ออกมาติดตามปู่หนองแดง ว่าเลขวิ่งเลขอยู่ตัวใดครับ มาเบิ่งกันมื้อนี้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มาพ้อกับปู่หนองแดงครับ
เอาเลยนะ
ครับ มาพบพ้อกับปู่หนองแดง เลขปู่หนองแดงนำก้นตลอดว่าซั่นเด้
นำก้น
บาดนี้ก็ว่ายาก คันมันนำก้นบ่ยาก ปู่เอาขึ้นมา <laughs> เอาไหลหลังขึ้นมานี่
ไหลหลังขึ้น
เอาหลังขึ้น หลังขึ้น
ตัวเก่าเลยแหละ
มันมาตัวใดเกี่ยวนี่ละ เกี่ยวเขากับเขาอยู่เด้เนาะปู่
ติดบน
เลขติดเลขวิ่งมันก็เข้าตัว
เลขบนมันตัวเก่านี่แหละ บ่อยากนำก้นดีหลาย
เอาให้พี่น้องเป็นแนวทางตัวติดไว้ตัว
บน เน้นตัวนี้ ตัวเก่าเนี่ย
749 สามตัว
เลขติด เลขติดมัน 7 กับ 3
ติด 7 ติด 3 เนาะ
บน เลขล่าง
ติด 7 ติด 3
ถ้าตัดซื้อ ถ้าตัดซื้อก็ซื้อ 49 43
เอาเด่นตัวใด
เด่น 49
เด่น 4 กับ 9 เนาะ จับคู่โลดแล้วนี่เนาะ
จับคู่ก็ได้แค่นี้แหละเนี่ย
เออ นั่นกันแหละ ก็มีส่ำนั้นล่ะ 49 43 64 63
ติดล่าง
อันนี้บนเนาะ
ล่าง 6 กับ 7 มันเป็นหลัก 10 งวดก่อนมา 4 กับ 5 มันขึ้นบน
ครับ
ติดล่าง งวดก่อน 4 กับ 5 ขึ้นบน บ่มา วันนี้
49 43 46 63 ติดล่าง ติดล่างมี 6 กับ 7
6 กับ 7 จับคู่แล้วมันก็ได้ จับได้สามคู่ สี่คู่ เน้นตัวนี้
เน้น 37
ก่อน 4 กับ 5 จับสูตรผิด ว่า 6 กับ 7 สิมา
26 36
27 37 วันนี้เปลี่ยนสูตรใหม่
เปลี่ยนเด้อ
เปลี่ยนสูตรใหม่ สูตรเก่ามันนำก้น ใช้สูตรใหม่เลย สูตรใหม่ทดลองงวดแรก สูตรใหม่ใช้งวดแรกเลย เออ มาดูเป็นจังได๋ จะมาบ่
ครับ
สูตรใหม่ ใช้งวดแรกวันที่ 1
เริ่มเปิดศักราชใหม่คือกัน
งวดแรก
ครับ ของปู่หนองแดง ครับ เอาพี่น้อง นี่ล่ะเด้อ สูตรปู่หนองแดง
สูตรใหม่
สูตรใหม่ สูตรใหม่คือของปู่ชัยวานคือกันล่ะ เริ่มศักราชสูตรใหม่เพิ่น
สูตรใหม่
ครับ สูตรใหม่ ก็เลยว่า เอา จังใดก็เอาเป็นตัวแนวทาง บ่หลาย
พิจารณาเบิ่ง
เป็นบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ของปู่หนองแดง สำนักทางหนองแดง สำหรับตัวเลขวันที่ 1 กุมภา 65 นี่ บนติด 7 กับ 3 แต่ว่าเด่น 4 กับ 9 พี่น้องก็จับใส่กันเอา บาดนี้เพิ่นจับคู่ให้มาก็มี 49 43 46 63 46 กับ 63 นั่นจักมาแต่ทางใดดอกคั่น ทางเทิงเพิ่นเอา 4 เพิ่นจับ 6 ใส่ แต่ว่า
เอาทางหน้า
เพิ่นเอาทางหน้า แต่ว่าเลขสามตัวทางแอดมินบ่เขียนลงให้ ครับ เพิ่นก็เอาคือย่อๆ มา ย่อมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ได้เป็นตัวแนม ตัวแนมก็คือตัวเลขแนวทางนั่นล่ะ เขาเอิ้นตัวแนม เลขแนม
หาลอตเตอรี่ไว้
ไปหาจับหาจอง ติดล่างนี่มี 6 กับ 7
หลัก 10 แต่เก่า
แต่เก่ามันเป็นหลัก 10
เมื่อก่อน 4 กับ 5 มันขึ้นบนสุด
6 กับ 7 เนาะ
เมื่อก่อนมันขึ้นบน มันหลัก
มันก็มี 26 36 27 37 เอาตัวนี้เลขก็น่าแนมอยู่ น่าแนมพี่น้องก็เอาไว้ <coughs> หลายสำนักใส่กันเบิ่งกัน เบิ่งกัน เปรียบเทียบกันเบิ่ง
หลายๆ สำนัก หลาย
ๆ หลายหม่องหลายที่ ของทางปู่หนองแดงเพิ่นก็บอกว่า เลขสูตรนี้มันมักนำก้น มักเฮ็ดนำก้น เฮ็ดงวดนี้ งวดหน้า งวดฮื้อมันมาออกหลัง งวดหลังมา <laughs> มันสิออกนำก้นตลอดนะครับ เป็นตัวเลขออกนำก้นเฮ็ดไว้ บาดนี้เพิ่นก็เอา คือออกนำก้นดีแท้ เพิ่นก็เลยเอาตัวหลังนี่ล่ะมาให้พี่น้องเฮานี่ นี่ล่ะมานี่ เอาลองเบิ่งว่าตัวนี้นี่เป็นสูตรแรกเพิ่น
งวดแรกใช่
งวดแรก ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ของปู่หนองแดง เอากัน เข้าจังใดกับพี่น้องก็ติดตามกัน คอมเมนต์มาได้
สูตรใหม่ใช้งวดแรก
ครับ คอมเมนต์มาได้ทางช่องเฮานี่ล่ะ จังใดก็แคปหน้าจอไว้ เป็นตัวเลขสวยๆ งามๆ เลขวันที่ 1 กุมภา 65 มีติด 7 กับ 3 เด่น 4 กับ 9 พี่น้องก็จับ อาจสิจับคู่จั่งซี้ก็ได้ เอาเลขติดมาใส่เลขเด่นนี่ 79 74 จั่งซี้แหมพี่น้อง 43 47 49 จับใส่กันจั่งซี้ก็ได้ ไขว้กันก็ได้พี่น้องเด้อ
เป็นไปได้หมดเดี๋ยวนี้
เป็นไปได้หมด อันนี้พี่น้องลองจับใส่กันเบิ่ง คือเพิ่นเฮ็ดทางใต้ล่ะ 43 49 97 จั่งซี้แหมพี่น้อง นั่นน่ะ 97 97 93 94 9 นี่ล่ะ พี่น้องเบิ่งใส่กันเอา
บนล่างมาขึ้นบนได้บ่
6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน 7 กับ 1 เป็นตัวเดียวกัน 8 กับ 3 เป็นตัวเดียวกัน อันนี้ทางแอดมินก็พยายามเร่งเว้าให้พี่น้องกระตุ้นให้ฟังดูๆ เนาะ เพราะว่าเลขตัวนี้นี่ บางเทื่อบางสำนักเพิ่นก็บ่อยากให้ตรงๆ เพราะว่าเพิ่นก็บังไว้จักหน่อยอยู่ ลางหม่องก็ได้ สังเกตการเขียนเพิ่นโลด ลางหม่อง เลข 6 กับเลข 9 เด้อพี่น้องเด้อ หันหัวขึ้นหัวลง คือมันเป็นเลขตามที่เว้าไว้มื้อวานนี่ล่ะ คือเลขโบราณ เลขโบราณ ผู้เฒ่าโบราณเขียนเลข เขียนเลข 3 น่ะ เขียนหัวใหญ่ๆ ไปติดกันมันเป็นเลข 8 บ่เชื่อพี่น้องเขียนเบิ่งเด้อ เลข 6 กับเลข 9 นี่มันเอาหัวขึ้นหัวลงเนาะ เพิ่นว่าเด้ ผู้ลางคนเขียนนั่นน่ะ
ผู้เฒ่าเก่าก็
เขาเจ้าบ่ได้เข้าหนังสือ เขียน 6 กับ 9 มันเอาหัวขึ้นหัวลงเนาะ 9 กับ 6 นี่ เพิ่นว่า นั่นล่ะ มันเลยเป็นเลขตัวเดียวกัน เลข 7 กับเลข 1 นี่ ลางคนก็ยักหัวเลข 1 นี่ บ่ทัน บ่ได้ยักไปเฮ็ดหัวใหญ่ๆ ขีดลง มันก็เป็น 7 ลองขีดหัวยาวๆ ลองเบิ่งดูพี่น้อง ก็บ่เป็น 7 โลดเลข 1 <laughs> แต่ว่าตั้งใจว่าเขียน 1 เป็น 7 นั่นล่ะ พี่น้องซ่อมเอาเลขโบราณ คำว่าเลขนี่คือโบราณ มาแต่โบราณ สมัย จักสมัยใดเนี่ยพี่น้องเนาะ
สมัยจีน
เรียกเพิ่นเห็นกันนี่ละ ของปู่หนองแดงเพิ่นก็ให้มาส่ำนี้เป็นตัวแนม เป็นตัวเลขแนวทาง หาจับหาจองหาเบิ่งกันไว้ พี่น้องสิบ่ได้เสียใจเนาะ คืองวดว่างหันก็บ่ได้เข้ามา งวดก่อนมา แต่ว่าเข้าได้ เลขปู่หนองแดงเข้า เข้าตัวก่อนนี่สิมา งวดว่างหันทางแอดมินบ่ได้เข้ามา พี่น้องก็เนี่ย ของปู่ 38 คือกัน งวดก่อนบ่ได้ไป เพิ่นก็เข้าของเพิ่นอยู่ซั่นล่ะ เมื่อวานก็ได้ส่งคลิปออกไปแล้ว เอามาเปรียบเทียบกันทุกสำนักแหละพี่น้อง สำนักใดทางช่องเฮาบ่มั่นใจเฮาก็บ่เข้า ทางช่องเฮาเข้าสำนักใดแสดงว่าทางช่องเฮามั่นใจมีตัวแนม มันเป็นตัวแนมนะพี่น้องเนาะ อ่ะ จั่งใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านเฮา 94 บ้านเฮาพาโชค พี่น้องเบิ่งได้สองช่องนี่เป็นคนละช่องเด้อ แต่ว่าเป็นของบ้านเฮาคือเก่าหั่นล่ะเนาะ กับเป็นพาโชคกับ 94 พี่น้อง อ่ะ จั่งใดก็ติดตามกัน แคปหน้าจอกันไว้ กดไลค์กดแชร์ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เข้ามาก็ยกโป้ กดยกโป้ให้นำพี่น้องเนาะ คันติดตามตัวแดงจึ่งขึ่งอยู่ บ่ทันได้กดตัวนี่ ก็กดให้ทางช่องบ้านเฮาแหน่เด้อ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากไป พ้อกันคลิปหน้า ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ